ถ้าได้เป็นนายกจะทำอะไรเป็นอันดับแรก
คือคนที่เป็นตำแหน่งนั้นมันก็ควรจะต้องมีความรู้ความสามารถอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ใช่มันทุกอย่างในตำรามันไม่ได้ถูกต้องเสมอไปโกรธตัวเองด้วยที่แบบเราคือส่วนหนึ่งที่ทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นมันแก้ไขอดีตไม่ได้แล้วก็อยากเป็นส่วนหนึ่งที่แก้ไขสิ่งที่ทำได้นะตอนเนี้ย
เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้ว ไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล Oh baby อย่าเข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง E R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 
คืออันเนี้ยเป็นคำถามที่เหมือนตอนสมัยเรียนเจอค่อนข้างบ่อย ถ้าได้เป็นนายกจะทำอะไรเป็นอันดับแรก
เออถ้าได้เป็นนายกจะรับฟังความเห็นประชาชนเป็นอย่างแรกครับอันนี้พูดถึงถ้าเราเป็นไงไม่ใช่คนอื่นเป็นตอนนี้เราเขาต้องอันนั้นเออถ้าเราเป็นก็จะรับฟังความเห็นประชาชนเป็นอย่างแรกเพราะว่าเราเอาจริงเราก็รู้สึกมันไม่ใช่มีทุกคนที่แบบเก่งแบบถูกไปซะทุกเรื่องอ่ะอืมคือคนที่เป็นตำแหน่งนั้นมันก็ควรจะต้องมีความรู้ความสามารถอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ใช่มันทุกอย่างในตำรามันไม่ได้ถูกต้องเสมอไปอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออการฟังความคิดเห็นประชาชนอะไรเงี้ยมันก็สามารถเรานำมาปรับอ่ะเพื่อเพื่ออะไรต่างๆมันจะได้แบบมันเป็นอะไรเป็นหน้าที่ที่เราต้องทำทำเพื่อประชาชนอืมก็เลยคิดว่าการรับฟังความคิดเห็นประชาชนเป็นอะไรที่จะเป็นอย่างแรกที่เราทำทั้งเรื่องการร่างกฎหมายหรือว่าอะไรต่างๆ
อือฮึ แล้วเองเคยคิดไหมคือเนี่ยตอนที่ตั้งคำถามนี่ก็คิดว่าเอ้ยสมมติถ้าเราเป็นแล้วเราแบบอยากแก้ปัญหาตรงจุดไหนในประเทศนะตอนเนี้ย
อืม อืมแก้แก้กฎหมายของตอนนี้นะมีกฎหมายหลายๆข้อที่รู้สึกแบบไม่ค่อยสมเหตุสมผลทั้งเรื่องการสมรสเท่าเทียมด้วยหรือว่าเรื่องกฎหมายอื่นๆใดที่รู้สึกมีความไม่สมเหตุสมผลแล้วก็ถูกใช้ในทางที่ผิดอยู่รู้สึกเป็นข้อใหญ่ๆที่ตอนนี้อยากแก้ที่ไม่ใช่อยากแก้ที่ควรแก้เพราะว่ารู้สึกก็มีหลายคนที่ได้รับผลของความผิดพลาดของข้อกฎหมายต่างๆอันนี้ก็เลยรู้สึกแบบอยากให้แก้ในจุดนี้
อือฮึ อือฮึแล้วด้านเศรษฐกิจคิดบ้างปะ
ด้านเศรษฐกิจเหรอเอาจริงนี่ไม่ได้แบบลงลึกมากขนาดนั้นเลยไม่ได้รู้เรื่องเศรษฐกิจมากเท่าไหร่อืมแต่ก็รู้สึกว่าแบบอะไรหลายๆอย่างคือมันไม่ค่อยสนับสนุนคนที่เขาไม่ได้มีแบบด้านชนบทหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยเอาจริงนี่เคยแบบมีอันนี้ไม่ได้ด้านเศรษฐกิจนะเพราะว่าด้านเศรษฐกิจอันนี้แบบไม่ค่อยได้รู้เยอะจริงๆก็คิดว่าก็คงให้คนที่แบบมีความสามารถด้านนี้ทำหน้าที่อืมแต่ว่าก็ไอเจ้า ซี พี ที พี พี หรือเปล่าไม่แน่ใจว่าหนึ่งหรือเปล่าก็อยากจัดการเรื่องนั้นอยู่นิดนึงหมายถึงว่า
อืม ยังไง
ก็ความเห็นประชาชนหลายๆคนก็ไม่ได้เห็นด้วยก็อยากให้ไม่ได้แบบว่าต้องฟังร้อยเปอร์เซ็นต์แบบคือบางทีมันก็มีทั้งถูกแล้วก็ผิดแต่ว่ารับฟังเขาแล้วก็เอามาคิดดีๆว่าเฮ้ยมันดีแล้วจริงๆหรออะไรเงี้ยมันอาจจะดีกับบางส่วนแต่คนที่ได้รับผลกระทบมันอาจจะเยอะกว่านะอะไรเงี้ยมันเยอะกว่าจริงๆแหละแบบชาวบ้านหรือว่าเกษตรกรต่างๆอะไรเงี้ยคนที่ได้ผลดีมันดันเป็นคนที่มันดันเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะอยู่แล้วอะหมายถึงว่าความเหลื่อมล้ำมันมีอยู่แล้วอะคนที่ได้ผลดีเป็นคนที่ มีอยู่แล้วอ่ะเออมันจะยิ่งเพิ่มความเหลื่อมล้ำเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออไม่มีดีกว่าอืมแต่ก็อันเนี้ยที่จะเล่าคือเคยข้าเคยโดนต้องถ่ายคลิปตอบคำถาม พูดเรื่องการศึกษาหรืออะไรต่างๆ
อือฮึ
แล้วข้าก็พูดไปใช่ปะแล้วเขาก็ไม่เอาของข้าออก
จริงป่ะเองตอบไว้ว่าอะไร
อืม เออแบบมีอันนึงที่เหมือนจะข้าจำไม่ได้ว่าคำถามมันคืออะไรอ๋อมันเป็นแบบเรื่องแบบอยู่ที่ไหนก็เรียนได้อะไรสักอย่างแล้วข้าก็เลยตอบแบบเหมือนเออใช่อยู่ที่ไหนมันก็เรียนได้จริงๆแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่มันจะเข้าถึงได้แบบใช่อยู่ที่ไหนก็เรียนได้ถ้าคนที่มันมีอุปกรณ์มีแบบแท็บเล็ตหรือว่ามีอะไรต่างๆมันก็อยู่ที่ไหนก็เรียนได้แต่ว่าอ่ะในตามพื้นที่ที่แบบเขาเข้าแบบเขาไม่สามารถเข้าถึงอุปกรณ์พวกนี้ได้มันก็ควรจะแบบมีคนที่หยิบยื่นโอกาสหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆให้เขาทั้งแบบอุปกรณ์หรือว่าอินเทอร์เน็ตหรืออะไรก็ตามอ่ะอันนั้นมันถึงจะเป็นอยู่ที่ไหนก็เรียนได้จริงๆแต่อันเนี้ยมันแบบอยู่ที่ไหนก็เรียนได้แค่คนที่เขามีแบบโอกาสเข้าถึงแต่คนที่แบบขาดโอกาสอะไรเงี้ยมันก็เข้าถึงไม่ได้ก็คิดว่าถ้าสมมติมีคนแบบมีผู้ใหญ่สนับสนุนเรื่องเนี้ยอืมมันก็จะแบบอยู่ที่ไหนก็เรียนได้จริงๆแล้วเขาก็ไม่เอาของข้าออกข้ายังไม่เห็นคลิปเลยจนถึงทุกวันนี้
นี่นะคะคลิปนี้จะออกไปแทน
<laughs> แต่ข้าพูดไปเยอะกว่านี้ข้าจะไม่ได้พูดยาวมากอะไรเงี้ยเออแต่จำได้ประมาณเนี้ย
บางทีเขาอาจจะแบบรับไม่ได้กับความจริงหมายถึงว่าถ้าพูดความจริงมากเกินไปเดี๋ยวบางคนอาจจะรับไม่ได้หรือไม่ก็อาจจะทำให้เห็นทำให้หลายๆคนเห็นถึงเอ้ยอันนี้คือเรื่องจริง
อืมไปได้เป็นไปได้
โอเคค่ะตอบได้
ครับผม
ตรงใจมากเลยค่ะน้องปัน
<laughs> เอาจริงแบบช่วงสองวันสองสามวันที่ผ่านมาแบบก็ที่แชร์อะไรต่างๆอะไรเงี้ยก็แบบคือเห็นแล้วมันโกรธแบบ โกรธ ทุกอย่างด้วยแล้วโกรธตัวเองด้วยที่แบบเราคือส่วนหนึ่งที่ทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นทุกคนคงเข้าใจว่าหมายถึงอะไรมันก็เลยแบบรู้สึกแบบมันแก้ไขอดีตไม่ได้แล้วก็อยากเป็นส่วนหนึ่งที่แก้ไขสิ่งที่ทำได้นะตอนเนี้ยงงปะ
ถ้าเขาบอกเขาไม่เข้าใจได้ไหมหลังไมค์ก็ได้หลังไมค์ก็ได้
อืมนั่นแหละก็เลยแบบโกรธแต่ว่าแบบถ้าสมมุติมัน negative มากเกินไปอะไรเงี้ยก็ขอโทษแฟนคลับหลายๆคนด้วยถ้าบางคนแบบไม่ได้ไม่ได้อยากเห็น <laughs> อะไรพวกนี้ก็ขอโทษด้วยแต่รู้สึกมันเป็นอะไรที่ก็ควรทำนะอะไรเงี้ยแต่เราก็อาจจะแบบอาจจะพูด negative มากเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ก่อนโพสต์ก็คิดแล้วเหมือนกันก็คือข้าเคยปิ๊ดปี้วิ
อ๋อ
ในตอนเด็กๆงงไหม
อ๋อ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 
เออก็คือแบบมันมันก็คือตอนเด็กๆนั่นแหละแต่ว่ามันก็รู้สึกว่าอายุตอนเด็กมันไม่ใช่อะไรที่เอามาเป็นข้ออ้างได้มันก็คือการทำที่เราทำไปแล้วจริงๆอะไรเงี้ยเออมันก็แก้ไขไม่ได้แล้วแต่ว่าในปัจจุบันเนี้ยที่เราคิดได้แล้วแล้วก็คิดแบบไม่ได้ตามกระแสหรือว่าไม่ได้ตามเพื่อนเลยนะมันคิดได้เองจากสิ่งที่เห็นความจริงที่เห็นต่างๆอะไรเงี้ยเออก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไข ไปพร้อมกับทุกคนนะครับ
กูดมากครับน้องปาน
มันก็เลยยิ่งโกรธเมื่อวานที่แบบสองวันที่เห็นแบบ <laughs> โกรธแล้วมันโกรธตัวเองเพิ่มเข้าอีกมันก็เลยยิ่งโกรธเออ
จริงสองวันที่ผ่านมาคือแบบโกรธจนแบบน้ำตาไหลอะนั่งดูคลิปแล้วก็คือแบบ
อืม ไม่เคยค่ะ แต่เนี่ยแบบสลดใจตอนที่เห็นน้องพอส แบบอ๋อ อืม
เออใช่เรายังคุยกันในกลุ่มอยู่เลยนี่นะ
อืม
พูดแล้วโมโหก็ความจริงความคิดมันเป็นความคิดที่ดีว่าควรให้คนเก่งทำในด้านที่ตัวเองถนัด
อืมคือแบบเอาจริงมันไม่มีคนที่แบบเก่งทุกเรื่องอะแต่ว่ามันก็ควรจะแบบจัดการได้ดีที่แบบรู้ว่าจะเอาใครไปไว้ในจุดไหนอะไรเงี้ย
โอเคค่ะข้อต่อไปคิดว่าในอีกห้าปีข้างหน้าจะทำอะไรอยู่
ตอนนี้ค่าอายุเท่าไหร่วะยี่สิบห้าปีข้างหน้ายี่สิบห้าเอ่ออาจจะอยู่ต่างประเทศแบบมีความคิดอยากแบบไปต่างประเทศนานๆสักครั้งหนึ่งไปใช้ชีวิตไปแบบค้นหาตัวเองต่างๆเพราะว่าอันนี้มันก็เหมือนเป็นเฟสหนึ่งในชีวิตใช่ปะเหมือนเฟสหนึ่งในชีวิตแต่ว่าแบบก็คิดว่าอันนี้มันก็เหมือนเป็นบ้านหลังหนึ่งที่มันเรา
ยี่สิบ อืม
safe อะแต่เรายังไม่เคยออกไปเจอโลกข้างนอกเลยที่แบบเราไม่มี comfort นี้ของเราอะเออก็อยากรู้ว่าแบบไปข้างนอกมันก็อาจจะมีอะไรหลายๆอย่างให้เราเรียนรู้มากกว่านี้อืมก็เลยอยากลองไปต่างประเทศแล้วแบบเปิดโลกกระทัดดูแต่ไม่ได้ไปถาวรนะคือไปแล้วก็กลับอะไรเงี้ย อืม
ก็คือแค่ลองไปแบบระยะยาวเฉย
อืมใช่อยากลองดูว่า
ๆแต่ไม่ใช่เขา
อืมอยากลองดูว่าเป็นยังไงเอาจริงความฝันวัยเด็กที่คิดว่าทุกคนน่าจะเป็นก็คืออยากที่จะเที่ยวรอบโลก
ใครๆก็อยาก อยากเที่ยวรอบโลกเหรอเปล่าไม่อยากอยู่ที่นี่เฮ้ยไม่ใช่ ความจริงก็แก้นิดนึงหมายถึงถ้าไม่อยากอยู่ที่นี่คือก็อยากอยู่แต่อยากให้มันพัฒนาที่ดีกว่านี้นี่นั่งดูคลิปนึงเหมือนเขาสัมภาษณ์ใน YouTube อะสัมภาษณ์คนที่อยู่ออส น่าจะออส
ออสเตรเลีย
อืมเออแล้วเขาพูดถึงเรื่องแบบว่าคือเนี่ยฟังแล้วรู้สึกเจ็บแป๊บๆเกี่ยวกับ
ทำไมอ่ะ
ประเทศที่พัฒนาแล้วประเทศที่เจริญแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฟังเจ็บแป๊บๆใช่
ก็หวังว่าสักวันหนึ่งประเทศเราจะเป็นอย่างนั้น เพราะเอาจริงแบบก็รู้สึกว่าการย้ายประเทศมันเออไม่มีประโยชน์เพราะว่าอย่างที่พูดไปเหมือนเรื่องการศึกษามันไม่ใช่ทุกคนที่ afford ได้เออก็สู้พัฒนาสิ่งที่เรามีที่เราอยู่ให้มันแบบเอื้ออำนวยสำหรับให้มันแบบส่งผลดีต่อทุกๆคนเลยอ่ะเพราะรู้สึกการย้ายประเทศมันเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะตัวเราอะแบบ
อืม อืมจริงแค่แบบว่าแค่ตัวเราออกจากพื้นที่ตรงนี้เฉย
แค่เรา เออใช่แต่มันยังยังมีคนที่เขาแก้ปัญหาอย่างนี้เหมือนเราไม่ได้
ๆนั่นแหละครับตั้งแต่ประถมจนถึงตอนนี้ก็ยังเป็นกำลังพัฒนา ยังไม่พัฒนาสักทีพูดถึงกำลังพัฒนานี่เคยคุยกับคนขับรถท่านหนึ่ง
อือฮึ
แล้วมันเป็นเรื่องของการคมนาคมเรื่องถนนลูกรังต่างๆพูดได้ไหมไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่าคือคุณพี่เขาบอกว่าความจริงแล้วถนนนะมันควรที่จะเสร็จไปตั้งนานแล้วมันต้องเรียบไปตั้งนานแล้วแต่เป็นเพราะว่าข้างบนเขากินกันมาเป็นทอดๆมันเลยไม่เสร็จสักทีนึงหรือว่าเสร็จแล้วก็คือไม่มีคุณภาพนี่เลยแบบว่าอันตรายมากๆเลยนะกับหรือฟุตบาทต่างๆที่มันแบบว่าไม่ได้มาตรฐาน
ข้าเพิ่งเห็นรูปไปเองอะที่แบบเหมือนอะไรสักอย่างที่แบบรูปท่อหรืออะไรสักอย่างที่แก้ปัญแบบมันมันมีปัญหาแล้วแบบแก้ปัญหาแบบแบบลวกๆอะ
หรือ
<laughs> หรือแบบราวของ สะพานลอยมันแบบเอียงอะแทนที่จะแบบทำให้มันดีๆอะไรเงี้ยก็แค่เอาซีเมนต์อุดเข้าไปอะไรประมาณเนี้ยอืม
อืม แล้วนี่เคยโกรธมากเพราะว่าหน้าบ้านเขาอะมีท่อแล้วแบบเหมือนทำลวกๆอะแล้วคือเนี่ยเป็นห่วงมากเพราะว่าคุณยายกับคุณตาแต่ก่อนชอบออกนอกบ้านแล้วต้องเดินผ่านท่อตรงนั้นอะ
อืม อืม
แต่ว่า บังเอิญมีคนตกท่อก่อน ท่อแตกแตก แล้วมันไม่ใช่ท่อที่เป็นตะแกรงนะเป็นท่อปูน
อ่าพ่ออืม
อืมแล้วปูนก็แตกแพร่งคนก็ตกลงไป
เคยเห็น คลิปที่แบบพื้นของเราเทียบกับพื้นของประเทศอื่น <laughs> ความหนามันต่างกันมากเลย
พูดแล้วเครียดไปค่ะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.